สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเจอวิชาภาษาไทยอีกนะคะ เขียนชำนาญ งานสร้างสรรค์นะคะครูบอกแล้วว่าภาษาไทยมันต้องมีทั้งอ่านทั้งเขียนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ 5 การเขียนจดหมาย ความจริงแล้วในการเขียนจดหมายสมัยนี้ เขาก็ไม่ค่อยใช้กันแล้วนะคะ เพราะมันมีอย่างอื่นที่สะดวกกว่าโทรศัพท์แป๊บเดียวนะคะ แต่นักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ ว่าจดหมายเขียนยังไงนะคะ เขาบอกว่าการเขียนจดหมายเป็นการเขียนเพื่อสื่อสาร แจ้งความประสงค์ ถามทุกข์สุข หรือเล่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะ สมัยก่อนจะเขียนกันโอ้โหสองหน้าสามหน้ามันเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าโทรศัพท์กันนานๆ มันก็เสียค่าบริการเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นจดหมายบางครั้งก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ หลักการเขียนจดหมายนะคะ ในการเขียนจดหมายก็คือ นักเรียนต้องมีหลักด้วย ที่หนึ่งเลย หลักที่หนึ่งเลยก็คือ ใช้รูปแบบให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเรียนมามันมีจดหมายหลายแบบ ตั้งแต่จดหมายถึงเพื่อนจดหมายลาครูนะคะ จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ เพราะนั้นต้องใช้ให้ถูกนะคะ โดยอย่างยิ่งถ้าเป็นจดหมายราชการต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ข้อ 2 ภาษาที่ใช้ต้องสุภาพ แล้วก็เหมาะกับบุคคลนะคะ ต้องสุภาพนะคะ เหมาะกับบุคคลนะคะ ข้อ 3 กระดาษเขียนจดหมายและซองจดหมายควรใช้สีสุภาพ ส่วนใหญ่เขาจะใช้สีขาวนะคะ แต่สมัยนี้ซองจดหมายก็เปลี่ยนไปนะคะ ข้อ 4 ซองจดหมายต้องผนึกดวงตราไปรษณียากรให้ถูกต้อง ดวงตราไปรษณียากรเราพูดกันรู้จักกันดีก็คือสแตมป์นะคะ รูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะ จดหมายจะต้องมีรูปแบบว่า มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบที่ 1 ก็ประกอบด้วย ที่อยู่ของผู้เขียน ใครเขียนคนนั้นก็เอาที่อยู่ใส่ลงไป นะคะ 2 วันที่เขียนจดหมาย เขียนวันไหนก็ต้องใส่วันที่วันนั้นนะคะ 3 คำขึ้นต้นของจดหมาย นักเรียนจะเขียนจดหมายถึงใคร ต้องใช้คำขึ้นต้นให้ถูกต้องนะคะ นี่คือส่วนประกอบที่1นะคะ ส่วนประกอบที่2ก็จะเป็นเนื้อหาของจดหมาย ควรจะมี2ย่อหน้านะคะ ย่อหน้าแรกก็จะเป็นใจความที่เราเขียนนะคะ ย่อหน้าที่2ก็จะเป็นการสรุปนะคะ บางทีก็เป็นการแสดงความคิดถึงห่วงใยหรือเป็นคำอวยพรก็ได้นะคะ ก็ต้องดูว่าเราเขียนจดหมายถึงใครนะคะ ส่วนที่3เป็นคำลงท้ายจดหมายแล้วก็ชื่อของผู้เขียนนะคะ เราจะลงท้ายยังไงก็ต้องดูว่าเราเขียนถึงใครนะคะ ชื่อผู้เขียนก็คือเราเป็นคนเขียนก็ต้องใส่ชื่อเรานะคะ ความจริงแล้วเราต้องใส่ชื่อจริงนะ บางคนใส่ชื่อเล่น ใส่ชื่อเล่นมันก็ใช้ได้นะคะ แต่มันก็ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ใส่ชื่อจริงลงไปนะคะ ส่วนที่4การจ่าหน้าซองจดหมาย ต้องมีชื่อและที่อยู่ของผู้เขียนอยู่ด้านบนทางซ้ายมือนะคะ ส่วนชื่อผู้รับจะอยู่ด้านล่างขวามือ เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าซองจดหมายจะต้องมีทั้งที่อยู่ของผู้เขียน และก็มีที่อยู่ของผู้รับด้วย นี่คือรูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจดหมายที่เขียนแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูรูปแบบนะคะ ของป.5 นะคะ เราจะเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองหรือญาติ รู้จักใช่ไหมคะ ญาติจะเป็นปู่ย่าน้าอาลุงนะคะ ถือว่าเป็นญาติทั้งหมดนะคะ ทีนี้เวลาเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาตินะคะ เราก็ต้องมาดูว่าคำขึ้นต้นจดหมายนะคะคำขึ้นต้นจดหมายก็ใช้คำว่ากราบเท้า ถ้าถึงคุณปู่ก็ใส่ว่ากราบเท้าคุณปู่ที่เคารพ ถ้าถึงคุณพ่อก็ต้องบอกว่ากราบเท้าคุณพ่อที่เคารพนะคะ ส่วนที่สองคำลงท้ายจดหมายนะคะนั่นก็ต้องเขียนว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ก็ลงว่าด้วยความเคารพอย่างสูง 3นะคะคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามในจดหมาย แทนผู้เขียนคือแทนตัวเราเนี่ยนักเรียนจะใช้คำว่าหลานหรือผมหรือหนูหรือดิฉันก็ได้นะคะ หรือจะใช้ชื่อก็ได้ แต่ถ้าแทนผู้ที่เขียนถึงเราก็ใช้คำว่าคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ในจดหมายนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้ไปดูรูปแบบจริงๆเลย เอานะคะทีนี้นักเรียนมาดูรูปแบบจดหมายนะคะ รูปแบบจดหมายนักเรียนก็เรียนมาแล้วตั้งแต่ชั้นป .3 ป .4 ก็เรียนนะคะ เวลาเขียนจดหมายมันก็ต้องมีครูบอกแล้วนี่ไงส่วนบนส่วนที่1เลยใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าเวลาเขียนจดหมายเนี่ยป .4 เขาก็บอกมาว่านักเรียนต้องกะดูนะคะว่ามันจะต้องมีครึ่งหน้าสำหรับลงวันที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของผู้เขียน นักเรียนก็กะดูว่าถ้านักเรียนเอาวันที่อยู่กลางหน้ากระดาษที่เราจะเขียนนะคะก็ขยับเข้าไปนิดนึง ไม่จำเป็นต้องเขียน3บรรทัดแบบครูก็ได้นะคะแต่ถ้านักเรียนเขียนพออาจจะเป็น2บรรทัดก็ได้ อันนี้ครูใส่ไปเลยให้นักเรียนเห็นเป็นตัวอย่างนะคะ คนที่เขียนเนี่ยเขาอยู่บ้านเลขที่96เพชรเกษม28แขวงคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ถ้านักเรียนใช้ย่อว่ากทมต้องเขียนว่ากทมแล้วก็จุด อย่าไปเขียนกจุดทจุดมจุดไม่ได้นะคะ นะคะ ได้แล้วที่อยู่ นักเรียนจะไม่เขียนคำว่าแขวงไม่เขียนคำว่าเขตก็ไม่เป็นไรนะคะ เรียบร้อยนะคะวันที่ จดหมายฉบับนี้เขียนวันที่5พฤศจิกายน 2564 เขานิยมเขียนแบบนี้ นะคะแต่บางคน หรือหนังสือราชการเขาจะเขียนเต็มว่าวันที่5พฤศจิกายน พุทธศักราชก็ต้องใส่พศลงไปด้วยนะคะแต่เขาบอกว่าเขียนแบบนี้นิยมเขียนแบบนี้เขียนได้เลยนะคะ ส่วนที่1นะคะเสร็จแล้ว ส่วนที่2มาดูนะคะ กราบเท้า ครูใส่สีแดงลงไปเพราะว่าครูให้นักเรียนเขียนถึงคุณลุง นะคะก็ว่ากราบเท้าคุณลุงที่เคารพ นะคะขึ้นต้นแล้วนะ ใจความจดหมายนักเรียนก็กะดูว่ามันอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างวันที่กับคำขึ้นต้นนะคะอยู่ระหว่างนี้นักเรียนก็เขียนลงไป ใจความจดหมายจะเล่าอะไรเล่าไปเลย5บรรทัด6บรรทัดเล่าไปได้เลยนะคะ นักเรียนเล่าจบแล้วเขาจะมีการลงท้ายว่าสุดท้ายนี้นะคะขอให้คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะปลอดภัยจากโรคโควิดอันนี้ก็ว่าลงไปนะคะใส่ลงไปนะคะ2บรรทัดหรือบรรทัดเดียวก็ได้นะคะสุดท้ายนี้ แล้วก็เป็นคำลงท้ายคำลงท้ายเขาบอกว่าให้ตรงกับวันที่ เห็นไหมคะ เราเขียนถึงญาติผู้ใหญ่นะคะก็ลงท้ายว่าด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ลงชื่ออันนี้แสดงว่าเจ้าของจดหมายฉบับนี้ชื่อวรฉัตรมั่งคั่ง เห็นไหมคะชื่อวรฉัตรมั่งคั่ง นะคะ อ่ะจดหมายฉบับนี้เสร็จแล้ว จดหมายจะส่งได้ก็ต้องมีการจ่าหน้าซองใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูจ่าหน้าซอง เอานะคะอันนี้คือการจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ ครูเขียนให้ดูนี่ครูขยายใหญ่ให้ดู แต่เวลานักเรียนเรียน รู้สึกว่าป.4 นักเรียนจะเรียนว่ากว้าง9ยาว15เซน9เซน15เซน เห็นไหมคะอันนี้เป็น9เซนนี่คือกว้างนี่คือยาวนะคะ เห็นไหมครูบอกว่าต้องมีชื่อและที่อยู่ของผู้ส่ง เห็นไหมคะนี่เมื่อกี้เขาบอกว่าคนที่เขียนคือวรฉัตร นะคะก็จะมีชื่อของเด็กหญิงวรฉัตรมั่งคั่ง เห็นไหมคะนี่คือที่อยู่ของเด็กหญิงวรฉัตร เห็นไหมคะ การส่งไปรษณีย์เขาบอกว่าถ้าใส่รหัสไปรษณีย์มันจะสะดวกสำหรับบุรุษไปรษณีย์เขาส่งเป็นเขตเขตนะคะ มีที่อยู่ของผู้ส่งแล้ว ก็ต้องมีชื่อและที่อยู่ของผู้รับ นะคะวรฉัตรเขียนจดหมายไปถึงคุณลุงคุณลุงชื่อมนูนสมัครใจเห็นไหมคะ นี่คือที่อยู่ของคุณลุงนะคะนี่อยู่เลขที่33ม.นี่คือหมู่บ้านอมรพันธ์ถนนเสนานิคมแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวกรุงเทพ ถ้าเรียนจะเขียนย่อกรุงเทพเนี่ยต้องใส่ปยานน้อยถ้าเรียนจะเขียนกทมต้องเขียนว่ากทมแล้วก็จุด เห็นไหมคะ จดหมายฉบับนี้จะส่งทางไปรษณีย์เพราะฉะนั้นจะต้องติดสแตมป์ ติดสแตมป์นะคะติดสแตมป์5 บาท ถ้านักเรียนไม่ติดสแตมป์นักเรียนส่งไปผู้รับจดหมายคือคุณลุงจะต้องถูกปรับ เพราะจดหมายส่งมาไม่มีสแตมป์นะคะ อันนี้คือซองจดหมายที่ให้นักเรียนดูนะคะเวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็ต้องทำแบบนี้ด้วย ทีนี้ ครูจะบอกให้นักเรียนทราบว่าการส่งจดหมายเดี๋ยวนี้นะคะรูปแบบของซองมันจะไม่ใช่สีขาวแล้วนะคะมันจะมีสารพัดเลยนะคะ นี่คือถ้าจดหมายฉบับนี้ นะคะนี่เขาส่งทางไปรษณีย์เห็นไหมคะเขาต้องติดสแตมป์เห็นไหมคะอ่ะนี่คือที่อยู่ของผู้ส่งมานะคะนี่คือที่อยู่ของส่งมานี่คือที่อยู่ของผู้รับ อันนี้ครูสมมุตินะคะ ครูสมมุตินะ นักเรียนไม่ต้องไปตามหาว่าโรงเรียนนี้อยู่ตรงไหนนะคะครูสมมุติขึ้นมาเพราะครูไม่สามารถเอาชื่อจริงเข้ามาเปิดเผยในนี้ได้ถือว่าผิดของเขานะคะนี่ครูสมมุติขึ้นมานี่คือแบบหนึ่งเห็นไหมคะ ต้องติดสแตมป์ต้องติดสแตมป์เห็นไหมคะ อีกแบบหนึ่งนะคะเขาจะมีไว้นี่คือโทรคมนาคมนี่คือที่ส่ง นักเรียนจะเห็นบ่อยๆนะคะเขาส่งมีชื่อผู้รับตรงนี้ เขาส่งมาเพื่อแจ้งว่าต้องไปชำระค่าโทรศัพท์นักเรียนเห็นไหมคะเขาไม่ต้องติดสแตมป์แบบเมื่อกี้เลยแต่เขาจะบอกว่าชำระค่าส่งนี้เป็นรายเดือนตามใบอนุญาต เห็นไหมคะไม่ต้องติดสแตมป์แบบนี้เลย มีแบบนี้ เห็นไหมคะ ไม่ต้องติดสแตมป์แบบของเราเขาจะมีแบบนี้มาให้นะคะ เห็นไหม เห็นนะคะครูให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเห็นไหมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สีขาวแล้วสีสันสดใสสวยงามแล้วแต่แต่ละแห่งเขาจะออกแบบกันนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งครูจะให้ดู นักเรียนดูนะคะเราจะเห็นบ่อยๆนะคะเห็นบ่อยๆที่ครูให้ดูก็คืออันนี้ไม่ได้ติดสแตมป์แต่มีคำว่า EMS นะคะหมายถึงจดหมายฉบับนี้ส่งด่วนพิเศษ ไม่ติดสแตมป์แต่เขาต้องไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็ดูว่าในเมื่อส่งด่วนพิเศษก็ต้องมีค่าธรรมเนียมนะคะจดหมายซองนี้นะคะเสียค่าธรรมเนียม32 บาท นะคะ32 บาทแล้วก็เหมือนกันก็คือมีชื่อผู้ส่งอันนี้ครูสมมติเองนะคะ ไม่ใช่ชื่อของใครครูสมมติขึ้นมาเฉยๆนะคะให้นักเรียนรู้ว่าต้องมีชื่อและที่อยู่ของผู้ส่ง เห็นไหมคะแล้วอันนี้ก็ต้องมีชื่อและที่อยู่ของผู้รับ อันนี้ก็ครูสมมติชื่อขึ้นมานะคะครูสมมติชื่อขึ้นมาให้นักเรียนเห็นว่าส่งจดหมายถ้าเป็นกรณีพิเศษกลัวจดหมายฉบับนี้หายนะคะเขาก็จะส่งแบบ EMS คือด่วนพิเศษด้วยแป๊บเดียวถึงเลยนะคะแต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแพงนิดหน่อย นะคะปกติแล้วจดหมายธรรมดานี่ เวลาเราไปส่งเนี่ย วันหนึ่งไปส่งวันรุ่งขึ้นเขาถึงจะเอาไปทำจ่ายให้นะคะแต่นี้มันจะเร็วขึ้นนะคะนี่คือจดหมายให้เห็นว่าการส่งจดหมายสมัยนี้เขาเลิกใช้กันแล้วเพราะว่า เรามีโทรศัพท์ใช่ไหมคะเรามีโทรศัพท์เราใช้โทรศัพท์ปุ๊บปั๊บเดียวก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าส่งจดหมาย นักเรียนต้องไปหาซองหาสแตมป์แล้วก็ต้องไปส่งที่ทำการไปรษณีย์หรือตู้ไปรษณีย์ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นจดหมายหรือเป็นโทรศัพท์ ก็จะต้องเสียค่าบริการเหมือนกันนะคะนักเรียนต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะส่งจดหมายถ้าไม่ติดสแตมป์ก็ต้องถูกปรับคนที่ถูกปรับคือคนที่รับจดหมาย นะคะนักเรียนพอจะเข้าใจการเขียนจดหมายรูปแบบจดหมายไหมคะ ตอนนี้ครูยังไม่ให้เขียนนะคะให้รู้จักไปก่อนนะคะไม่ยากเกินไปถ้าใครสงสัยก็ไปเปิดในหนังสือแบบฝึกพบดูได้เลยนะคะวันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ